จนห้องนี้ที่เราอยู่อย่าเรียกว่าห้องเลยเรียกว่าหลังนี้ที่เราอยู่
จริง
พื้นที่ประมาณ280ตารางวา3ชั้นนะครับราคาต่อคืนคือ
400,000 บาท Welcome to my room.
นี่อาจจะได้เห็นแสงสวยๆและความกว้างความยาวของมันทั้งกว้างทั้งใหญ่ทั้งยาว หมายถึงห้องแหละหมายถึงห้อง
เออ
เพราะวิลล่านี้มีทั้งหมด11ห้องนอนแต่ที่พีคที่สุดณวิลล่านี้มีสิ่งที่พวกคุณไม่คาดคิดอย่างแรกที่คุณกำลังจะได้เห็นคือโอ้โห ว้าว
มาเองค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ภูเก็ตนะครับได้เห็นไปแล้วจากการที่เราลงเรือยอชต์สิ่งที่สำคัญอีกหนึ่งสิ่งที่เราอยากให้ดูก่อนในการมาครั้งนี้คือว่าห้องที่เราอยู่เป็นวิลล่าที่ใหญ่มาก
สี่ ใหญ่มาก
ใหญ่แค่ไหน
ใหญ่มากเพราะมีทั้งหมด 11 ห้องนอนค่ะทุกคน
บอกชื่อไปเลยดีกว่า
ชื่อ bluesiam วิลล่า
เป็น bluesiam วิลล่านะครับซึ่งจะบอกว่าที่นี่มีวิลล่าตั้งแต่เล็กไปจนถึงใหญ่เลยเล็กในที่นี้คือแบบ1ห้องนอน2ห้องนอนเราก็มี
เออ ใช
นะครับบางทีมาคร่อบครัวเล็กมา2คนก็ได้หรือคุณจะมาเป็นแก๊งเป็นกรุ๊ปก็ได้อย่างนี้คือใหญ่ที่สุดเลยคือ11ห้องนอนเอาราคาย่อมเยาวก่อน10,000 กว่าบาทต่อคืนจนห้องนี้ที่เราอยู่อย่าเรียกว่าห้องเลยเรียกว่าหลังนี้ที่เราอยู่
เออ จริง
พื้นที่ประมาณ280ตารางวา3ชั้นนะครับราคาต่อคืนคือ
400,000 บาท
high season high season คือ 400,000 บาทเอางี้
ใช่
แต่ว่าช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ดีของเราเนื่องจากว่าต่างชาติไม่สามารถเข้ามาได้ราคาตอนนี้จะไม่ถึง 400,000 ลดลงมาเกือบประมาณ
ใช่
50% เอางี้ดีกว่า
ถูกต้อง
คุณต้องลองมาคุยเองเพราะว่าเนื่องจากว่านี่เป็น private villa นะครับไม่ใช่ว่าคุณอยู่ดีเอ้ยอยากมาว่าโทรมาปั๊บจะมีเลยไม่มีนะจ๊ะ
อืม ต้องจองล่วงหน้านะคะ
อันนี้จองก่อนนี่เดือนกว่าเหมือนกัน
ใช่
ที่นี่มันจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราวนให้ดูนี่ลองดู คือนี่เป็นห้องโถงเอางี้ดีกว่าใหญ่มากๆเขาจะมี butler คอยดูแลตลอดเวลา
ใช
มีในครั่วคอยดูแลอยากกินอะไรบอกเขาได้เลยอาหารเช้ามีเสิร์ฟทุกเช้าอยากกินอะไรบอกหนึ่งโต๊ะอาหารที่กินได้ประมาณ20คนหนึ่ง living room ตรงนี้ดูดีนั่งได้20คนโดยประมาณอยู่แล้ว
เออ ใช่ คุ้มมากๆนะคะสำหรับคนที่แบบมีเพื่อนเยอะแก๊งก้อนแบบเรา
แกงก้อนคืออะไรวะเดี๋ยวก่อนแกงก้อน
แก๊งก้อนกลุ่มใหญ่
อ๋อ มีโต๊ะพูล
เอ
ให้เล่นกัน
อ มีกิจกรรมให้เล่นให้ทำกันมากมาย
แล้วนั่นชุดเป็นอะไรเนี่ยชุดน่ะ
นะคะชุดเซ็กซี่ค่ะ
นี่บอกมาสิว่านี่ท้องกี่วีคแล้ว
ตอนนี้ 15 วีคแล้ว
15 วีคแล้วทำไมมันมีพุงแค่นี้วะ เอางี้นี่คือห้องโถงเนี่ยคุณลองมองย้อนกลับไป
เออ
เนี่ยสุดนั่นเลยอ่ะ
ยาวมาก
หมายถึงห้อง
ใช่
ครับ <laughs> ทีนี้เราออกไปดูตรงนู้นไหมตรงนี้มีแบบ
ดีมาก
private bar ด้วย
ใช่ไปดูไปดูไปดู
ไปตามไป
เดี๋ยวฉันจะลงน้ำด้วยนะจ๊ะวันนี้ แม่เตรียมชุดมาเยอะมาก
ใช่ ณ ตอนนี้นะครับสื่อโซเชียลมีเดียเราจะไม่สามารถเห็นแอลกอฮอล์ได้ แต่ผมจะพยายามให้พวกคุณเห็นได้อย่างเร็วที่สุด 1 2 3 นี่บาร์ส่วนตัว <laughs> เราก็พ้นมาแล้วพ้นมาแล้ว
เร็วมาก
ไม่เห็นไง เห็นแล้วนะ
จุดนี้นะคะก็เป็นจุดที่เพื่อนๆมารวมตัวกันจำนวนมาก เพราะใครมาคะ
เก้าอี้ตัวนี้เลยค่ะ
เก้าอี้ตัวนี้คุณซันนี่
พี่ซันนี่นะคะ
มาภูเก็ตเวลาเดียวกันช่วงเดียวกันพอดีนะจ๊ะ ดูสิคะแล้วแบบมองลงไปเป็นแบบวิวทะเล ทะเลแบบ สดชื่นสุดๆ
การอยู่วิลล่าแบบนี้ข้อดีของมันนะคือเราแทบจะไม่ต้องออกไปไหนเลยความสะดวกสบายมันอยู่ที่นี่ครบ
จริง
เราจะไปดูห้องนอนกันบ้างดีกว่า ดีไหมที่นี่ต้องบอกว่ามี2 master bedroom ที่เป็นห้องนอนใหญ่ก็คือห้องนอนของผมกับพลอยที่อยู่ด้านบนนะครับแล้วก็อีกห้องนึงเป็นของคุณแจแจนกับบัวบัวคุณได้กันไหมเอาจริง
ใช่ค่ะ
เอาจริงอะ
ไม่ได้รีบ
ไม่ได้เหรอ
ด้วยว่ะ
คนที่ดูคลิปนี้อยู่ คุณอย่าเพิ่งไปไหน เพราะคุณจะได้เห็นสิ่งที่มันพีคที่สุดคือตอนท้ายคลิปว่าในห้องนี้มันมีจริงเหรอวะ
โคตรเด็ดตามมาค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดู2 master bedroom แต่อันนี้เป็น2ห้องที่ใหญ่ที่สุด ในบรรดาทั้งหมด 11 ห้องนอนที่อยู่ในนี้
Welcome to my room.
นี่อาจจะได้เห็นแสงสวยๆและความกว้างความยาวของมันทั้งกว้างทั้งใหญ่ทั้งยาว หมายถึงห้องแหละหมายถึงห้อง
ใช
นะ
่
เตียงอยู่แล้วมีที่นั่งเล่นมีที่ทำงาน ห้องน้ำเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำเป็นสัดเป็นส่วน
มี shower กว้างมาก ใครอยากแช่อ่างก็มาลงในนี้ได้ เดี๋ยวไปดูข้างหน้า peak วิว peak อยู่ตรงนี้ระเบียงของเรา
ว้าวตามมาเลยจ้ะบัว
ฟินมากแล้วอากาศตอนเช้าคือดีสุดๆ
ใหญ่มาก
นี่ เป็นไง
เนี่ยคือเตะบอลได้เลยอ่ะแล้วจริงๆเอาลูกมาวิ่งได้เลยเนาะ นี่ลงดูลงไปข้างล่างนี่ที่เราเดินมาเมื่อกี้
ซึ่งอันเนี้ยเพิ่ง renovate เสร็จณวันที่เรามาถึงพอดีเป๊ะเลย
เรามาเปิดซิงของเขาแล้วอะ
เดี๋ยวให้พลอยพาไปดูห้องอีกห้องหนึ่งเลย
มา
มาค่ะ
ลกเชียว
ติดกันเลย มีแค่ผนังบางๆกั้นอยู่เตียงก็ใหญ่เหมือนกันมีที่นั่งเหมือนกันแต่ต่างกันแค่ระเบียงตรงนี้มี terrace ที่นั่งแบบกินกาแฟกรุบกรุบแบบเบาๆดูวิวอะไรอย่างงี
เฮ้ยเพิ่งเห็นว่ามั้นมีที่ให้นวดตรงนี้ด้วยเหรอ
ใช่ห้องเราก็มี อยากจะนวดสปาบอกอะไรก็คือเขาจัดมาให้เราไว้หมดเดี๋ยวเรามีห้องข้างล่างอีกตามไปดูเลยค่ะ
และที่เห็นตรงนี้ผมจะพามาดูนี่ก่อนนี่คือไฮไลท์ ข้างบนที่เมื่อกี้เราเห็นเป็นสระว่ายน้ำเราสามารถทำนิสัยเป็นถ้ำมองก็ได้เผื่อใครว่ายผ่านเราก็มีความสุขอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวฉันจะไปว่า ได้เหรอ
นี่อันตรงนี้คือห้องนอนครับห้องนอนที่เป็นห้องนอนเข้ากันเอางี้แล้วกันมีทั้งหมด9ห้องนอนนั่นแปลว่าวิลล่านี้มีทั้งหมด11ห้องนอนแต่ที่พีคที่สุดณวิลล่านี้มีสิ่งที่พวกคุณไม่คาดคิดอย่างแรกที่คุณกำลังจะได้เห็นคือ
เออ ใช่ ห้องดูหนังค่ะ
ห้องดูหนังบางคนเอ้ยห้องดูหนังก็ห้องแบบเหมือน home theater หรือเปล่า มันไม่ธรรมดาที่นี่ห้องดูหนังคือโรงหนังอ่ะ cinema
เออ
เปิดเข้าไปดูเลย
ฉันอยากยกเข้าไปอยู่ที่ห้องที่บ้านเลยอะเจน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  Welcome to my home theater ไม่ใช่ my โรงหนัง
Cinema.
My cinema
เห็นป่ะนี่คือเอาจริงเป็นโรงหนังที่อยู่ในวิลล่านี้จริงๆอ่ะนั่งได้ทั้งหมด18คนนั่นแปลว่าตรงนี้คุณสามารถเปิดไม่ว่าจะเป็นมีเดียอะไรก็แล้วแต่นะคุณจะดูบอลคุณจะดูมวยคุณจะดูซีรีส์อะไรก็แล้วแต่แล้วคุณนั่งอย่างมีความสุขกันได้เลยไม่เคยเจอวิลล่าไหนมีโรงหนังในวิลล่าบ้าไปแล้ว
นี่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 
นี่
เอ้ยแบบนอนฟินๆได้เล
ไฟฟ้าหมดเลย
ย
อันนี้ก็คิดว่าโคตรคุ้มแล้วนะเอาจริงๆแล้วอ่ะ
เออ
มีมากกว่านี้
ไปค่ะ
ห้องข้างๆเลยป่ะ
ห้องข้างๆ น่าจะมีคนนวดอยู่ด้วยตอนนี้
ใช่ อุ้ยอ้าวพูดแล้ว
อุ้ยพูดไปแล้ว
เอาโสถ้างั้นเอาบอกไปเลยละกันมีห้องนวดส่วนตัว นี่
ห้องนวดส่วนตัวจริงๆก็แบ่ง
ที่นี่นวดได้ประมาณ10คนในห้องนี้มีเตียงนวดแยกเหมือนแบบ เหมือนสปาจริงๆแล้วก็มีห้อง
ไม่สบายจริง
steam ด้วยแยกเลย
ๆเออ
บีเข้าไปดูก่อนเขาโปหรือเปล่าถ้าไม่โปไม่เข้า
นั่นแหละดิ เป็นนวดไทยนวดไทยเราไม่ต้องไปโฟกัสมากเดี๋ยวจะเห็นแก้มก้นของเพื่อน นี่เธอก็คือเป็นเตียงเหมือนเตียงสปาที่แท้ทรู อยากจะนวดไทยก็ได้ค่ะ อยากจะนวดสปาอโรมาก็ได
เฮ้ย
้ นวดน้ำมันนี่เขากำลังนวดน้ำมันรีดกันอยู่เพราะว่าเมื่อยตุ้มกันมาก นี่ตรงนี้มาดูห้องตรงนี้ค่ะ นี่คือห้องซาวน่านะคะทุกคน โอ้ใครอยากจะแบบว่าประชินผิวอยากอบอยากอะไรก็เอามาได้จ้าห้องนี้ แล้วห้องข้างก็คือห้อง steam ก็แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหน พีไฮโซ หรูหรามาหอน่ะ อยากจะถ่ายแก้มก้นมากเลยอ่ะ
การมีสปาในโรงแรมหรือวิลล่าที่เป็นส่วนกลางอันนี้คือเราก็เห็นเป็นเรื่องปกติแต่นี่คืออยู่ในหลังเนี่ย
เข้าใจได้เออ ใช่ในวิลล่า
อยู่ในที่อยู่เราอะ นอกจากนั้นไม่พอฟิตเนสอยู่ในวิลล่านี้เช่นกัน
กันต์กันตถาวร happy มาก
ดูดิ
มันต่อยมวยโดดเชือกอะไรได้หมดเลยอะ
ดูดิ
ทุกคนคือนี่คือฟิตเนสขนาดย่อมนะ
โอ้ยโอ้ย
อุปกรณ์ แบบแน่นมาก
เมียเมียเมีย
เฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
เมียงั้นเดี๋ยวขอสรุปข้อมูลตรงนี้ก่อนสำหรับการรีวิววิลล่าในครั้งนี้ในการมาภูเก็ตนะครับที่นี่ชื่อ
bluesiam วิลล่า
bluesiam วิลล่านะครับก็มีตั้งแต่2ห้องนอนไปจนถึงห้องที่ใหญ่ที่สุดก็คือ11ห้องนอนคือห้องที่เราอยู่และที่สำคัญห้องนี้คือเพิ่ง renovate เสร็จเมื่อวานเลยอันนี้คือเข้าพักตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับเจ้าของบอกว่าผมต้องลงทุนกวาดถูเองเลยเพราะเห็นว่าคุณกันกับเพื่อนจะมาอ๋อขอบพระคุณขอบคุณจริงๆต้องบอกอย่างนี้ครับว่าลูกค้าที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นต่างชาติทั้งหมดการพักคืนละ 400,000 กับการแลก facility อะไรพวกนี้ที่เขาไม่ต้องออกไปไหนเลย
เออ
คือมันคุ้มจริงๆเพราะเขาต้องการความส่วนตัวความ private
private
แต่ว่าตอนนี้เนื่องจากว่าวิกฤตการณ์ที่เราจะย้ำเสมอโควิด -19 ทำให้ต่างชาติไม่สามารถเข้ามาเราไม่สามารถออกไปได้เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ต้องกลับมาทำการตลาดสำหรับคนไทยเช่นกันตอนนี้ก็คือมีโปรโมชั่นในการลดราคาก็แยกกันไปอันนี้สามารถติดต่อกันเองได้คุณอาจจะดูจาก
ใช่
Instagram หรือการ track location ของดารานักแสดงหลายๆท่านก็มาที่นี่เช่นกันเราก็เห็นแล้วก็มีทั้งแบบน้องแต้วน้องคิมอะไรพวกนี้ก็มาที่เหมือนกันพี่คริสหอวังอะไรประมาณนี้นี่ได้ข่าวว่าเดี๋ยวจะว่ายน้ำด้วยเช่นกัน
พี่คริสหอวัง ใช่ค่ะที่ฉันเตรียมพร้อม
ไม่แล้วบี ท้องบีว่ายน้ำได้เหรอ
เขาเรียกว่าจุ่มน้ำนะอย่าเรียกว่าว่ายน้ำ
ว่ายเอารูป
เอารูปแหละ
ลงไปถ่ายรูป
คลิปนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะสำหรับกันเอง
พระเอกค่ะ
ในการมาภูเก็ตครั้งนี้พร้อมกับลูกของกันและพลอยเองที่อยู่ในท้องด้วย
เบบีจะได้ happy
หลังจากนี้ปล่อยแม่มัน happy แหละเอาจริงนะไปดูหนังว่ายน้ำแค่นี้ bye แยก
ไปมาเลยมาเลยมาเลย เดี๋ยวแม่จะพาลูกลงไปเล่นน้ำแล้วนะ ปรุงแม่น้อยโอ้ยน้ำเย็น ไม่ได้กะเล่นน้ำอะไรมากมายหรอกนะคะก็แค่ลงมาแช่ถ่ายรูป
The fucking Eagle Double G. You know I'm mobbing with the DRE.